สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถใช้งานมาฝากอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้มาดู VIP G7 นะครับกับ Accord นะครับ Honda Accord 89,000 บาทนะครับ รถอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ ใครอยู่ใกล้ขอนแก่นโซนอีสานนะครับ อยากได้รถสไตล์สวยๆหรูๆแบบนี้นะครับ ไปเช็คชมดูรถทดลองขับด้วยตัวของท่านเลยนะครับ ขออนุญาตชี้เป้านะครับ เจอมาสวยๆ สภาพดีๆ ที่เหลือไปเช็คชมทดลองขับนะครับ ราคาก็น่าสนใจปี 2004 นะครับ คันนี้ก็เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ ตามสไตล์ของ Accord นะครับ สวยครบจบหรือไม่ต้องไปลองทดสอบทดลองขับนะครับ เบื้องต้นแจ้งมาว่ารถใช้งานได้ปกติขับใกล้ขับไกลขับได้สบายนะครับ ที่เหลือนะครับอยู่ใกล้ขอนแก่นนะครับ กับราคาสภาพถ้าท่านถูกใจนะครับ โทรเจรจาโทรสอบถามขอคลิปขอรูปติดต่อกันได้เลยนะครับ ขออนุญาตชี้เป้านะครับสำหรับคันนี้ โดยรวมสภาพก็น่าสนใจนะครับ ก็ต้องไปลองขับดูครับ จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่เลยครับ ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ เบาะหนัง เบาะคู่หน้าจะเป็นแบบสวมนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับ นี่เลยครับ เอาละครับ ถ้าถูกใจนะครับ เน้นให้โทรเจรจาขอคลิปขอรูปนะครับ อยู่ที่ขอนแก่นนะครับ ใครถูกใจนะครับ โทรเจรจาไปดูรถทดลองขับด้วยตัวของท่านเลยนะครับทำหน้าที่ชี้เป้านะครับสำหรับคันนี้เผื่อจะมีใครกำลังหาอยู่นะครับ ได้ประโยชน์ ใช้งานได้แน่นอนนะครับ ถ้าเราเข้าใจใช้นะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณานะครับ ไมล์ก็แจ้งมาประมาณสัก 200,000 กลางๆนะครับสำหรับคันนี้ปี 2004 นะครับ ถูกใจนะครับ เน้นโทรเจรจานะครับ เน้นโทรขอรูปขอคลิปติดต่อไลน์ไปเลยนะครับ สวยสภาพนี้นะครับกับราคา 89,000 บาท ถูกใจชอบใช่ชมเช็คดูรถทดลองขับด้วยตัวเองเลยนะครับ โดยรวมแจ้งมาว่ารถใช้งานได้ปกติเอกสารครบพร้อมโอน 89,000 บาทนะครับ 89,000 บาท รถดีสภาพดีไปชมไปเช็คทดลองขับนะครับ